สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
จะออกช่องบ่หลานน้อย
สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
เดี๋ยวออกช่องบ่หลาน
สบายดียามแลงๆ พี่น้อง
ให้น้องชายแน่ หลานสาวแน่
พาเฒ่าแม่ออกไปหาน้องเจมมี่คือเก่ามื้อนี้ หนูน้อยไปไหมลูก บ่มักนำพ่อก็จะ
ไปแมงไม้ได้ลูก ค่ำมา
เดี๋ยวๆ
โอ้ย ไปกินน้ำแซ่บ
โอ้ย แม่กินน้ำแซ่บปลาเลย ออกค่ำพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว ม่วงนะ บ่ว่าอะไร จนค่ำจนมืด ไปจูเตาจูหยัง ก็เพื่อสิได้แล้วเวียก เรามาไล่ก็บ่ฟังเลย นกกระจาบหลายครับ เห็ดปวกออก ระยะทางจากบ้านออกมาหาเฮือนน้องแอนจี้นี่ครับ ไกลเติบพี่น้อง แต่เฮือนเฮามานี่ครับ โอ้ ฮอดกิโลบ่จัก เด็กก่อหน่อไม้ ใส่ฮอดกิโลอยู่ บ้านเดียวกันแล้วพี่น้อง ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่อาจสิบ่ฮู้เนาะว่า โอ้ อยู่คนละบ้านบ่ จังซั่นจังซี่ บ้านเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าผู้หนึ่งอยู่หัวบ้าน ผู้หนึ่งอยู่หางบ้าน ผู้หนึ่งอยู่ทางเข้า ผู้หนึ่งอยู่ท้ายสุด เฮือนเฮาอยู่ท้ายสุด อยู่ใต้หมู่เลย อันนี้เฮือนน้องแอนจี้อยู่ทางเข้านี่ แคมทาง ออกมาปลูกเฮือนอยู่ตาม
ตามนา
ไฮ่ตามนาว่าซั่นซะ
เฮือนตามนา
เจมมี่ไปทางใดเลย ได้เจมมี่ คาร์เลเกอร์
เจมมี่
อาบน้ำบ่
เจมมี่ เจมมี่
พุ่น คือนั่งคอยทางอยู่ เจมมี่น้อยยังกินนมอยู่พุ่น ไถจักตาละจี้ ตะกร้านะจี้ น้องแองจี้ก็สิเฮ็ดนากับแฟนเพิ่นสองคนปีนี้ เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็เฮ็ดนำป้านุ้ย แล้วก็เฮ็ดนำเฮา ปีนี้เฮ็ดนาต่างปีนี้ มีลูกมีผัว มีครอบมีครัว แล้วก็เฮ็ดไผเฮ็ดมัน และไผแล้วก่อนก็ซ่อยกัน ตอนนั้นตั๋ว นั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาเพิ่นนี่แหละนี่ ซอยนี่ เอ้ย ตามท่งนี่ลงไปแหละ หลายเติบอยู่หั่นแหละ กล้าสองตาจักสิดำเบิดหรือบ่ มีขี้ผาน้อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนสิตกอยู่พี่น้อง พ้องอย่าให้ตกอยู่เฮานะ เพราะว่าอยากตกกล้าตอนนี้นะ ต้องการกล้า ยังบ่อิ่มบ่ เจมมี่น้อย ดอกหยังจี้ขาวจักจั่นนะ สตันบ่ เพิ่นยังกินนม ใกล้ทางพี่น้อง สะดวกสบาย โอ้ เรียบร้อยแท้นะ
ลุงบ่ได้คน
อาบน้ำให้ใช่บ่
ไป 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 อาบน้ำให้เพิ่นบ่ชูว่างั้นนี่ เออ
กินนม เขาเก็บขี้เหงื่ออยู่เลย แล้วเพิ่นอยากกินนม
สบายดีปะลุง
เออ อยากกินนม โอ้ โอ้ โอ้
อ้าว กินแล้วยังอยากอยู่
ยังอยาก ยังบ่อิ่ม
โอ้ย เจมมี่เอ้ย เจมมี่ขี้ดื้อ
เพิ่นก็ขี้ได้เลยเด้บาด
ไปซักยาเขายังบ่ซัก เขาจะเขา
บ่แล้ว มันยังน้อยเลย
ไปยาไป
ก็หลายเดือนพู้นแล้ว
ไปปะหน้าไปกลัวซัก
โอ้ย หัวเบี้ยว
ยังกินนมอยู่ว่าซั่น
เบล บ่าวหัวเบล
เจมมี่น้อย
ผมก็จะแม่นนานโป้งเนาะ ชุดชุดโกน
บ่แม่นบ่ดอกอันน่ะเจ๊ ดอกกระแดงบ่แม่นบ่ เออ เบิ่ง
เฮ็ดนะ
ใส่
เพิ่นว่าอยากถิ่ม
ใส่ ถ้วยแนวนี้อันนี้
เฮ็ดอันหางแห่
นี่
เฮาก็เก็บมากินนี่ดวง
เฮาก็เก็บมาหนึ่ง
แล้วให้แม่ใหญ่เอามือเฮาบ่จัง
คือเห็ดขาวนะเนาะ
เห็ดขาวแล้วคือเห็ดบดแล้ว
คือเห็ดบดนี่เนาะ
ดวงว่าเห็ดบดแล้วเพิ่นเก็บมา
เบิ่งดมก่อน คือเห็ดบดนี่แล้ว กินก็คือเห็ดบด เบิ่ง พาเบิ่งดอก พามาเบิ่งดอกอิหยังอันนี้ ซากุระเมืองลาวบ่พี่น้อง เออ งามขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ซากุระ คูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คูยาวๆ ลงมา เออ ดอกอีหยังเนาะ
แล้วตัวมันหักนะ ปลูกไม้
เขาก็เริ่มหัก
มันก็ห้องเหลื่อมเลยเด้ เนาะ แม่ใหญ่บ่ได้ออกมาเบิ่งเฮิงแล้วก็เหลื่อมแน่เลยเด้
เดี๋ยวมอง
ๆ เหลื่อมมองๆ เลยเด้
ขาวเลย
มันคนขาว
ตัวหันคือว่าบ่ได้ขาวปานใด
จากบัดใหญ่แห่งคือขาวขึ้นขาวขึ้นเนาะ ตะกี้บ่ได้ขาวปานนี้
นอนบ่เดี๋ยวนี้
หัวก็เห็นเบิดคู่เส้นเอ็นเพิ่น
กับผมนะฮะกระตาดให้เทื่อเดียว ปีหน้ามาเลยว่าจี
ปีหน้าไป
เออ ปีหน้ามาเลยนี่ โอ้ย
คนน้อย
<laughs> ตื่นนะ บ่ได้เห็นเฮิงเลย
เดือนเท่าใด ได้เดือนจักมื้อแล้ว
มื้อนี้วันที่หยัง 30 บ่
เดี๋ยวสิ
บ่ได้แม่นอยู่ เดือนหนึ่ง
แม่นๆ
25 มื้อ
เดือนหนึ่งกับ 25 มื้อ
แม่นอยู่ บ่ 20 จักมื้อบ่
ถ่ายที่ 30 มันหักเบิดแล้วนี่ แก้ให้เบิดเด้อ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งกับ 25 มื้อบ่
นี่ได้ 25 มื้อ
นอนหลับแล้วแก้ออกให้มันผูกให้
เดือนหนึ่งกับ 25 มื้อบ่ หรือเดือนหนึ่งกับจักมื้อ
วันที่เท่าไหร่มันเกิด ที่ 25 ฮะ ที่ 5 บ่ เออ เออ จักหน่อยก็ฮอด 2 เดือน
แก้ออกให้มันโลด แก้ออกเบิด ผูกไม้เบิด จะนอน
หมอเบ่งได้เดี๋ยวนี้
จะนอนกำลังเริ่มเบ่ง
แม่เรียบขึ้นมาเอาข้างนอกบ่
แม่เรียบก็มา พ่อแม่เรียบ แม่เรียบก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ มาเอาลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชายขึ้นมาเล่น
กำลังเริ่มเบ่งนี่ อันล่นอยู่แล้ว
ลูกชายขึ้นมาเล่นนำเอื้อยจี้
เออ
เอ้ย เฮ้ย เฒ่างาม
เพิ่นฮ้อน ฮ้อน หงุดหงิด หงุดหงิดฮ้อน อ้าย เข้าในลูกลิ้นนะ กูบอกให้ล้างแสบใส่
ล้าง ห้องกับไข่
แก้มเริ่มเบ่งในแก้มมันก็ได้
ล้างใส่เด้อ คู่มื้อ คู่มื้อ แสบมา
แสบมา
ได้
แสบมาหน่อย
พ่อมือแม่ พ่อแม่บายแต่มาแต่กี้นะ บ่มีลูกแล้ว อุ้มแต่พากันอุ้มแต่มา อย่ามันเป็ดแสบ
กินข้าวเที่ยงกับหยัง
บ่มาจากเทื่อนะ
ปลาของ
ปิ้งปลาคอง
น่าน หาว น่าน มื่นตาเบิ่งแม่ใหญ่
บ่ได้ออกมาหลายมื้อเลยพี่น้อง ออกมาแต่มื้ออัน มีป้าใจดีฝากเงินมาให้น้องแองจี้มื้อนะ เอา
เอา บ่อยากอยู่นำแม่ใหญ่
โอ้ย
จ๊ะเอ๋
จ๊ะ เจ๊ะ มืนตานี่เด้เฮ้ย
ตาเนี่ยก็เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย เอ้ย
คออ่อน
ยังอ่อนแต่แท้นอกคอเพิ่นน่ะก็ได้
เออ ว่าไปหยัง จ๊ะเอ๋ เจ๊ ป้าลุงเอ้ย จ๊ะเอ๋
เออ
จ๊ะเอ๋
อะจ๊ะเอ๋ มืนตาเบิ่ง มืนตาเบิ่ง
ลิ้นเพิ่นน่ะ
อะจ๊ะเอ๋
เป็นคนลิ้นยาว
เอาเขา
หลับตา
เอาเขาแน่แล้วบ่ เออ
หลับเฉย
หลับเฉย แต่นอนกันอยากกิน
ตะกี้น่ะแดงเนาะ บัดนี้ผัดขาว
โอ้ย ตะกี้มันแดงคือหยัง
มันแดง
เดี๋ยวนี้ขาวเลย
ถ้าผู้แดงอ่อนๆ นั่นดำ
ใหญ่มาน่ะดำบ่
เออ เด็กน้อยน่ะเบิ่งโลด เบิ่งหำมันโลด ผู้ใดหำกำน่ะแม่นดำ
บ่หำนะ เฮาก็ 4 โล ลูกเขาผู้เกิดมื้อเดียวกันนะ เขาป้อนเขาอันนั้นนะ 5 โลปลาย สิฮอด 6 โลแล้ว
เออ อันนี้ 4 โล
4 โลติดนี่ ลูกเขาน่ะสิฮอด 6 โลแล้ว เฮาป้อนเขาอะเนาะ
กินข้าว
เอ้ย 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 เอ้ย
เพิ่นว่าเอามาอยู่พี้แฮงใหญ่ให้กินหลายเพิ่นว่า กินจนอิ่มพอตัวเฮา
ลูกไผก็
ลูกพัดนะดิ คนในบ้านนี่
เออ
มันกินแห้งๆ
กินข้าวหมกบ่ คือกินข้าวกล่อง ว่าเพิ่นเขาลูกเขาเจ้าเนาะ เขาสิเรียกนะ แต่ว่าน้องเจมี่ยังบ่ได้กินพี่น้อง กินแต่นมแม่
กูว่าไปซักแน่ยานะมึงน่ะก็ได้
ยาบำรุง
ซักยาบำรุง นมบ่หวานนี่ คันผู้นมหวานนี่มันอ้วนกว่านี้ คนในเดือนกว่าแล้ว มันสิเข้า 2 เดือนแล้ว
วันนี้ได้เขาก็ไปเจาะ หลับอย่างเดียว
แม่แกะยา
โอ้
หลับอย่างเดียว
นอนเฉย
ว่าแต่กินอิ่ม ฮู้อยู่มันก็ได้
ถือว่าฮู้เนาะ
ถือว่าฮู้แหละซ้ำนี่ ลางคนโอ้ย สิปลงได้บ่ สิให้
นอนเฉย
อันนี้ตาบ่ทันเห็นหุ่งก็ฮู้อยู่
<laughs> เจ้าว่าบัดเห็นหุ่งแล้วกี่ไห้บ่จัก
จักแล้ว
เฮาว่าเริ่มเห็นแล้วจัก เฮาย่างไปแล้วแนมหมกนำ
โอ้ บ่ทันเห็นน้องก็ได้เดือนเดียว
สิฮอด 2 เลยเด้
กัน 2 ไปแล้วเห็นหมู่ไม้แล้วกัน 2 น่ะ ถ้าลูกกูดอก
บ่ฮู้
จักแล้วบักหำนี่ เห็นไว
หลับอย่างเดียว
หลับอย่างเดียว
เห็นพ่อเห็นแม่แล้ว แม่ไปทางใดก็จื้อแล้ว เห็นบ่บักหำเอ็ดนะ เอามันวิ
โอ้ จักจั่นยังฮ้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิมืดซุ่ม สิพากันเมือแล้วบัดนี้ ซาเล้งอีปานุย ตะเว็นก็ตกดินแล้วพอ อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องสุขุสุขคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮา ขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสุขุสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้อายุหมั้นขวัญยืน ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย อย่าซวยจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี